สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง สิบ ตัวละครสุดฮิตน่าใช้กันบ้างนะ ตัวละครในเกมนี้ถือว่าออกมาเยอะมากๆ แล้วอีกไม่นานเนี่ยน้องการยูก็จะเข้าแล้วอีกคนนึงนะ น่าจะมีคนอยากได้กันเพียบเลยแหละ แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงตัวละครสุดฮอตยอดฮิตกันก่อน ต้องขอแจ้งเอาไว้ก่อนนะคะว่าตัวละครที่ยกมานี้อาจจะไม่ตรงกับของในบางกลุ่มนะ มาดูคนแรกกัน คนแรกคือดีลุก ดี พี เอส ธาตุไฟสุด โอ พี ตลอดกาลของใครหลายๆคน มี skill ตีได้ต่อเนื่องถึง สาม ครั้ง ถ้าไม่ตายสุดอลังการ แถมยังหล่อ รวย สปอร์ตมอนตัดมากๆ ใครมีไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าสบายยัน end game แน่นอน คนที่สอง ทาตาเกีย หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่าชาย สุดยอดตู้ เอ ที เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ สุดยอดสาย ดี พี เอส ธาตุน้ำ เก่งเกินเบอร์มากๆ สามารถสลับ skill เป็นระยะประชิดได้ damage ไม่เป็นรองใครสุดๆ สมกับเป็นคนขายของเล่นที่เก่งที่สุดในชเนรายะจริงๆ
スネージナヤトップのおもちゃ売りだ。
คนที่สาม เวนติ สาย sup ธาตุลมที่พร้อมจะเป็น damage เองได้ทุกเมื่อ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากให้ตู้วนกลับมาบ่อยเกือบที่สุดแล้ว พาบินก็ได้ ถ้าไม่ตายนี่ ทั้งใหญ่ ดูแรง และอยู่นานมาก ต่อไปคนที่สี่ คลี เจ้าหนู อัคคีภัย ของพ่อยกแม่ยกสายหมีหลายๆคน นอกจากความน่ารักแล้ว ยังซ่อนระเบิดมหาศาลเอาไว้พร้อมระเบิดใส่ปลาและศัตรูตลอดเวลา สุดยอดจริงๆเด็กคนนี้ คนที่ ห้า อันเบโด ตัวละครธาตุดินคนใหม่ล่าสุด มาในฐานะสาย support กึ่ง damage เพียงแค่วาง skill ดอกไม้เอาไว้ ใครก็ตามที่กดโจมตีใส่ศัตรู มันก็พร้อมจะระเบิดทำ damage ตลอดเวลา ยิ่งถ้ามีศัตรูมารวมกันเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าอย่ากับงานฉลองปีใหม่เลยแหละ คนที่ หก เฮ่อฉิง เอฟ ซี อันดับหนึ่งของท่านเทพดิน เป็นสาย ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าที่สามารถเล่นกายภาพก็ได้ สายผสมก็มีด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวละครในดวงใจของใครหลายๆคน ทั้งสวย ทั้งเก่งโจมตีก็ไว ถ้าไม่ตายก็กว้าง แจ่มสุดๆ คนที่เจ็ด แบนเนต แม้ว่าจะเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เป็นคนที่โชคร้ายสุดๆ แต่ทุกคนก็ต้องมีติดทีม ดั่งยาสามัญประจำบ้านเลยล่ะ เพราะเบนเนตเนี่ยมีท่าไม่ตาย buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนได้ แถมถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีฮิวแถมด้วยนะ จัดว่าเป็นตัวที่ทุกคนจะต้องมีเอาไว้เลยแหละ คนที่แปด หนิงกวง เป็น ดี พี เอส หรือ nuker ของสายธาตุดิน ตัวของ skill ม่านตอนอัพปลดเลเวลขั้นสี่แล้ว ถ้าหากว่าวิ่งผ่านเนี่ยจะได้ damage ธาตุดินเพิ่มขึ้นอีกด้วย หากวิ่งผ่านม่านก่อน แล้วกดใช้ท่าไม่ตายใส่ศัตรูเนี่ยบอกเลยว่าร้องไห้แน่นอน คนที่เก้า ฟิส เจ้าหญิงจากต่างโลกที่มาพร้อมกับอีกาชื่อออสที่เป็นทั้งคู่หูของเธอ และยังเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเธอด้วย มี skill ที่สามารถเรียกตัวของอีกาเนี่ยออกมาช่วยโจมตีได้ เล่นเป็น combo กับท่าอื่นเนี่ยยังแจม และตัวของท่าไม่ตายจะกลายเป็นอีกายักษ์ ถ้าบินเข้าระยะของศัตรูเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะลงทัณฑ์ด้วยสายฟ้าอย่างรุนแรงใส่ศัตรูทันที และข้อสุดท้าย ลาเซอร์ น้องหมาป่าสายฟ้า ตัวอวยของแม่ยกหลายๆคน ตัวของ skill เนี่ย เมื่อกดค้างจะชาร์จไฟฟ้าเอาไว้ แล้วก็ทุบใส่พื้นอย่างรุนแรง ทุบใส่พื้นที่หนึ่งศัตรูต้องร้องขอชีวิตกันเลย แถมยังเล่นสายกายภาพได้ด้วยนะ บอกเลยว่าโหดไม่แพ้ใคร และส่วนของท่าไม้ตาย จะเรียกพ่อหมาป่าไฟฟ้าออกมาช่วยโจมตีได้ด้วยนะ อย่างกับมี stand เป็นของตัวเองเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ ตัวละครสุดฮอตยอดฮิตของใครหลายๆคนและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากเติมเงินเกมแถมมีโปรแบบคุ้มๆ รวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมาย สามารถเติมเงินได้ผ่านทาง Razer Gold และอย่าลืมมาติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นเด็ดๆของเราได้ทางแฟนเพจและเว็บไซต์เลยครับ